นิยายรัก นิยายเสียงเรื่อง อดีตรักซาตานร้าย ตอนที่สิบ ขณะที่รุ้งนรากำลังก้มหน้าทำงานอยู่ที่โต๊ะของเธอนั่นเอง จู่ๆเอกสารหลายแฟ้มก็ถูกวางลงบนโต๊ะทำงานของเธอ ปัง หญิงสาวมองกองเอกสารก่อนจะมองคนที่นำเอกสารนั้นมาวาง กิตทวีจ้องมองเธอด้วยสายตาชืดชา ฉันจะกลับกรุงเทพ ฉันก็เลยอยากจะฝากให้เธอช่วยดูงานแทนฉันด้วย ถ้ามีอะไรโทรหาฉันได้ทันที คำสั่งนั้นทำให้คนตัวเล็กแอบดีใจอยู่ลึกๆ นี่เขากำลังจะกลับกรุงเทพเหรอเนี่ย งั้นเธอก็จะได้หายใจอย่างทั่วท้องแล้วสินะ เธอไม่ต้องคอยระแวงระไหวว่าเขาจะหาเรื่องแกล้งเธอหลายวันเลยนะสิ อย่าดีใจไปหน่อยเลย ฉันไปแค่สามสี่วัน เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว เขาบอกพร้อมกับจับจ้องเธอด้วยสายตาอันจับผิดและรู้ทัน เธอแอบก้มลงแล้วเหลือกตา ท่าทางเขารู้ทันเธอไปเสียทุกอย่าง รับทราบค่ะเจ้านาย เธอบอกอุบอิบเหมือนประชด นี่เธอประชดฉันใช่ไหม รุ้งนรา เปล่าสักหน่อย ฉันแค่รับคำสั่งจากคุณเท่านั้น เธอตอบเจ้านายด้วยน้ำเสียงปนระอา แทนที่เขาจะโมโห แต่แววตาของเขากลับมองเธออย่างกรุ้มกริ่ม อดีตของเขาและเธอที่ผ่านมาทำให้เขารู้ เธอประชดไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รู้ เมื่อก่อนเธอก็เป็นแบบนี้ ด้วยความลืมตัวจึงเผลอก้มลงหอมแก้มนวลดังฟอดเหมือนหมั่นเคี้ยว อืม เธอผงะหนีเขาแทบจะตกเก้าอี้ แต่ไม่ทันคิดว่าเขาจะจู่โจม เป็นผลให้หัวใจของเธอเต้นโครมคราม เขาจงใจขยับเข้ามารวบเอวของเธอ หาเรื่องรังแกเธอซ้ำ รุ้งนราผลักอกกว้าง เธอทำตาโตตกใจจ้องเขาเขม็ง นี่เธอพยายามยั่วฉันใช่ไหม รุ้งนรา น้ำเสียงของเขาแหบพร่า ยิ่งแววตาของเขาก็ฉายแววปรารถนาอย่างชัดเจน เปล่าสักหน่อย สาวน้อยดิ้นขลุกขลักอยู่ในอ้อมแขน ทว่าเขาก็ยังทำท่าอยากจะดอมดมแก้มหอมนุ่มอยู่ร่ำไป อย่ามาทำเป็นใสซื่อหน่อยเลยนะ อย่านะคะคุณกิต เธอยังคงออกปากใกล้ หันซ้ายหันขวาคนที่เฝ้าจะเอาเปรียบ มากกว่านี้ฉันก็เคยทำมาแล้ว อย่านึกนะว่าฉันจะหลงกลเธอ สาวน้อยกัดริมฝีปากจนซีด ไม่ว่ายังไงเธอก็ไม่ใช่คนที่ดูดีในสายตาของเขา เขาคงเกลียดเธอมากสินะ เขาคิดจะใช้ให้เธอทำอะไรให้เขาก็ได้ ยิ่งคิดยิ่งน้อยใจในวาสนา เขามีอิทธิพลกับเธอเสมอ เขาสามารถทำให้เธอเสียใจ ทำให้เธอดีใจ ทำให้เธอหวั่นไหว สุดท้ายเขาก็ทำให้เธอมีรอยแผลอยู่ในใจดวงนี้ มือหนายังคง รวบกอดเธอเอาไว้ เขายังคงจดจ้องเธอเหมือนเหยื่อชิ้นโต แม้ปากหรือการกระทำจะบ่งบอกถึงความรังเกียจ แต่ความเป็นจริงคือเขาอยากจะอยู่ใกล้เธอ อยากเห็นทุกอิริยาบถหรือทุกท่าทางที่เธอแสดงออกต่อเขา ถ้ากลัวว่าจะยั่วคุณก็ถอยไปสิคะ เธอต่อว่าเขา เมื่อเขาไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆ เธอกลัวหัวใจตัวเองงั้นหรือรุ้งนรา คำพูดของเขาแทงใจของเธออย่างจัง ใช่ เธอกำลังกลัว กลัวสิ่งที่เธอกำลังหนีมาโดยตลอด หัวใจของเธออ่อนแอขึ้นเรื่อยๆเมื่อได้อยู่ใกล้เขา นี่คุณหลงตัวเองเกินไปหรือเปล่าคะ ปากดี งั้นคุณก็ปล่อยฉันสิ เขายิ้มยั่ว ยิ่งเห็นเธอโมโหเขาก็ยิ่งชอบใจ ก่อนที่เขาและเธอจะทันได้ตั้งตัว จู่ๆประตูห้องก็ถูกเปิดออก ทำให้ทั้งคู่ตกใจรีบผละออกจากกัน กิตคะ เสียงแหลมสูงเรียกชายหนุ่มก่อนที่เจ้าหล่อนจะก้าวเข้ามากอดแขนของเขา ราวกับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่สนใจว่าทั้งคู่จะมีสีหน้าท่าทางเป็นเช่นไร พิงค์มาได้ยังไงครับเนี่ย เขาถามชมพูพันธ์ด้วยความสงสัย พิงค์คิดถึงคุณน่ะสิคะ เข้าไปหาที่บ้านแล้วเจอคุณลุง ท่านบอกว่าคุณอยู่ที่นี่ พิงค์ก็เลยมาหาน่ะสิ เธอส่งเสียงออดอ้อน ไม่คิดจะทักทายคนอื่นที่อยู่ในห้องเสียด้วยซ้ำ ไม่น่าลำบากมาหาผมเลยนี่ครับ ผมเองก็กำลังจะกลับกรุงเทพวันนี้พอดี กิตทวียังคงใช้น้ำเสียงอันทุ้มนุ่มกับอีกฝ่าย ทำเอาคนฟังอีกคนที่นั่งก้มหน้าอยู่กับโต๊ะของเธอถึงกับน้อยใจ เธอไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร แต่ที่รู้ๆหล่อนต้องมีความสำคัญต่อเขาแน่ๆ เพราะเขามีท่าทางสุภาพกับเจ้าหล่อน ไม่ได้จาบจ้วงเหมือนที่เขากระทำต่อเธอ ฉันกลับก่อนละ ฝากงานทางนี้ด้วย น้ำเสียงที่เขาบอกเธอฟังดูเย็นชาเหลือเกิน ค่ะ คุณกิตทวี พอเธอเอ่ยตอบ ชมพูพันธ์ถึงหันมาสนใจรุ้งนารา เจ้าหล่อนมีท่าทางไม่ชอบใจอย่างชายชัด แต่กิตทวีเดินออกไปจากห้องเสียแล้ว ท่าทางของเขาห่างเหินจากเธอมาก เมื่อผู้หญิงคนนี้ปรากฏตัวขึ้น เธออดน้อยใจไม่ได้ ก็อย่างที่เขาบอก เธอเป็นทุกอย่างสำหรับเขา แม้เธอจะรู้สึกหวง แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ ในเมื่อเธอเป็นแค่อดีตคนรักที่เขาแค้นจนฝังใจ รุ้งนราแอบลอบเช็ดน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว การกระทำของเขาในวันนี้ตอบคำถามได้ดีทุกอย่าง กิตทวีไม่เหลือเยื่อใย และไม่มีเธอในหัวใจอีกต่อไปแล้ว ผู้หญิงคนนั้นทั้งสวยทั้งดูดีทุกอย่าง หล่อนดูคู่ควรและเหมาะสมกับเขามากมาย หล่อนดูคู่ควรและเหมาะสมกับเขามากกว่าเธอหลายต่อหลายเท่า อย่าเสียใจนะรุ้งนภา อย่าเสียใจเลยนะรุ้งนรา เธอต้องทนให้ได้ อีกไม่นาน เธอก็ไม่ต้องทนเห็นอะไรแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะ รุ้งนราได้แต่ปลอบใจตัวเอง ส่วนกิตทวีที่ขับรถพาชมพูพันธ์ออกจากรีสอร์ทมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เขายังคงสุภาพมากจนเหมือนเย็นชา แต่ชมพูพันธ์ไม่ยอมให้เขาทำเช่นนั้น เธอชวนเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะหล่อนรู้ว่าผู้ชายอย่างกิตทวีมีโลกส่วนตัวสูง เขาเป็นคนที่เข้าถึงยาก สาวๆมากหน้าหลายตา มักมองว่าเขาน่าค้นหา กิตคะ เลขาของคุณสวยดีนะคะ หล่อนเอ่ยเหมือนถามเรื่องทั่วๆไป ทั้งที่ในใจลึกๆไม่ชอบ หล่อนไม่ชอบความใกล้ชิดที่หล่อนได้พบเห็นตอนเปิดประตูเข้าไปนั้น ครับ กิตทวีตอบเรื่อยๆอย่างไม่ยี่หระ ดูท่าทางคุณจะสนิทสนมกับเธอนะคะ หล่อนโยนหินถามทาง ก็ไม่สนิทเท่าไหร่ รุ้งนาราทำงานที่นั่น และผมก็เลยจ้างเธอทำงานต่อ เขาตอบตามจริง เรื่องงานรุ้งนาราไม่เป็นสองรองใคร มีแต่เขาเองนั่นแหละที่อยากจะแกล้งเธอเท่านั้น ก็ดีค่ะ แต่หวังว่าคุณคงไม่จ้างเธอต่อหลังจากปรับปรุงรีสอร์ทเสร็จหรอกนะคะ ชมพูพันธ์ไม่สงวนท่าทางหล่อน หล่อนแสดงท่าทางไม่ชอบรุ้งนราอย่างชัดเจน ทำไมล่ะครับ เขาเองก็ไม่ชอบใจเธอเหมือนกัน ที่อยู่ๆชมพูพันธ์ก็แสดงท่าทางเป็นเจ้าของของเขา และยังมองรุ้งนราไม่ดี ทั้งที่หล่อนไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเองก็ไม่ได้ชอบผู้หญิงที่จะมาเจ้ากี้เจ้าการกับชีวิตของเขาเช่นเดียวกัน จบแล้วนะคะ อดีตรักซาตานร้ายเนาะ แต่ฝากนิยายด้วยนะคะ ฝากคุณผู้ชมช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ